สวัสดีครับ พบกับช่องกินกับจัน Channel ครับ วันนี้ก็มากิน ยำทะเลทุกคน นี่ทุกคน มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มีผักทั่วไป แต่วันนี้ไม่เอาผักมาทุกคน กินแต่ยำอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันเยอะเลยนะทุกคน กลัวกินไม่หมด โอเคทุกคนมา มากินด้วยกันทุกคน ตอนไปกินก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยทุกคน เป็นกำลังใจทุกคน มาทุกคนมา มากินยำทะเลด้วยกันทุกคน โอเคไปทุกคน มากินเลยนะทุกคน นี่ครับ กุ้ง โอเคทุกคน กุ้ง กับหมึกด้วย โอ้ยังเผ็ดเลยทุกคน ไม่ได้เอาผักมา เพราะว่ามันกูกินไม่หมด ทุกคน กินกับ มะเขือเทศ มันจะเอาผักมาปะ ไม่ได้ทำเองทุกคนซื้อมา เพราะว่าไม่มีเวลาทำทุกคน เพิ่งเลิกงานมาเนี่ยเดี๋ยวดึกเลย เลิกมาสามทุ่มครึ่งก็เลยอยากทำคลิป ให้ผู้ชมดูทุกคน เพราะว่าช่องเราเพิ่งเริ่มทำ <laughs> ยังไม่มีคนติดตามเยอะเลยทุกคน ฝากด้วยทุกคน หมึกอย่างเยอะเลยทุกคน อย่างเผ็ดเลย กุ้งนะประมาณ เจ็ดแปดตัวมั้ง โอ้ย อย่างเผ็ดเลยทุกคน กินตอน ทั้งคืนด้วยทุกคน มันกูคืนนี้ยังรู้เป็นไร <laughs> อย่างแซ่บเลยทุกคน กุ้งใหญ่เลย หมึก อืม เผ็ดทุกคน อ่ะกุ้งสุดท้ายทุกคน โอ้โคตรเผ็ดเลยทุกคน โอเคทุกคนหมดแล้ว ยำทะเล โอเคทุกคนคลิปผมก็มีเท่านี้ทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทุกคนขอบคุณครับที่รับชมทุกคน บ๊ายบาย